พาไปดูภาพเหตุการณ์ที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นในศึกฟุตบอลไทยลีกนะครับคู่เมื่อวานนี้ขอนแก่นเจอกับทางด้านบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเป็นจังหวะภาพที่กล้องเขาจับได้นะระหว่างที่เจ้าอุ้มธีราทรเนี่ย
ค่ะ
กำลังจะเตะลูกเตะมุมแล้วอยู่ๆระหว่างที่ถอยจะไปเตะอ่ะเดี๋ยวให้ดูภาพกันก่อนอ่ะนี่ฮะเป็นจังหวะที่
อืม
แล้วถอยถอย
เจ้าอุ้ม ถอย
ตกท่อ
นี่ฮะ
ธีรทร
โอ้โห
แล้วคือ
จังหวะนี้มาดู
ตกลงไป
ครึ่งแข้งอ่ะคุณหน่อยแน่คุณผู้ชม
เกือบเกือบจะ ถึงหัวเข่าอยู่เหมือนกันนะคะ
ท่อนะครับ
เจ็บนะครับนั่นไม่ใช่ไม่เจ็บนะครับนี่
โอ้โฮ ไม่ทันมองไม่มองไม่เห็นจริงนะ เพราะว่าก็ถอยมาเนาะ แล้วใครจะไปคิดว่ามันจะมีท่ออยู่ตรงนั้นใช่ไหมคะ
โอ้โหบอกตรงว่าเป็นภาพเหตุการณ์ที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นนะครับในศึกไทยลีกเมื่อวานที่บุรีรัมย์เนี่ยไปเยือนขอนแก่นที่สนามอบจ.ขอนแก่นจบเกมเนี่ยก็คือเสมอกันไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ คือจังหวะที่ถูกพูดถึงอย่างมากก็คือจังหวะนี้ครับนาทีที่ยี่สิบสองนะครับเป็นจังหวะที่เจ้าอุ้มเนี่ย
นี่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  ขาด้านซ้าย
กำลังจะถอยไปเตะมุม แล้วจังหวะที่ถอยอยู่เนี่ยฮะขาด้านซ้ายเนี่ยตกลงไปในท่อระบายน้ำแบบนี้ครับเกือบครึ่งแข้ง
โอ้โฮ ค่ะ
แต่ว่าเจ้าอุ้มก็ยังฝืนอยู่นะฮะใช้ขาซ้ายที่ข้างถนัดของตัวเองเนี่ยที่ตกลงไปในท่อแบบนี้เนี่ยเปิดลูกเตะมุมเข้าไปนะครับ แล้วพอจบเกมเนี่ยเจ้าอุ้มเนี่ยโอ้โหก็ฝืนเล่นจนจบเกมนะครับแล้วก็มีการถ่ายภาพสภาพเท้าของตัวเองที่บวมเป่งแบบนี้เนี่ยลงในโลกโซเชียลให้ได้ดูคุณดูสิฮะ
แดงเลยนะคือ
บวมเป็นลูกขนุนเลยอะคุณหน่อยแน่
คุณอุ้มธีราทรเนี่ยเขาบอกว่ามีการโพสต์นะคะว่า
อ่า
โชว์เท้าซ้ายที่บวม แล้วก็บอกว่าเล่นบอลระวังตัวเองมาตลอดขาผมสามารถหักได้เลย
ครับ อืม
ตอนตกลงไปนึกว่าหักแล้ว ขาล็อกไปเลย ไม่โทษใคร โทษตัวเองที่ไม่ระวังเองค่ะ
โอ้โห
แต่ แต่บอกแบบนี้ว่าช่วยกันปรับปรุงกันทุกฝ่ายไปพร้อมๆกันนะครับ
คือเรื่องนี้มันก็เลยทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ตามมาเยอะมากเลยนะครับว่าโอ้โหเนี่ยมันแสดงให้เห็นถึงมาตรฐานของสนามเนี่ยของไทยลีกเนี่ยว่ามันมีความพร้อมขนาดไหนเรื่องของลิขสิทธิ์ที่โอ้โหอยากจะได้เงินจำนวนมากมายมหาศาลแต่ว่าเรื่องของความปลอดภัยเรื่องของมาตรฐานสนามเนี่ยมันยังไม่ตอบสนองเลยนะฮะสนามนี้ย้ำว่าแข่งที่สนามอบจ.ขอนแก่นนะครับถ้าหน่วยงานไหนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ก็
อืม
ต้องต้องรีบไปปรับปรุงแก้ไขเลยนะเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้อีกนี่เรื่องนี้นี่ถือว่าเคราะห์ดีมากๆที่เจ้าอุ้มเนี่ยเพียงแค่บวมเท่านั้นนะไม่ถึงกับกระดูกกระเดี่ยวหักแข้งขาแตกนะครับ
ค่ะ อ้าว ก็ส่งกำลังใจนะคะ
โอ้
แล้วก็ฝากทางหน่วยงานที่ดูแลเรื่องของสนามเรื่องของความพร้อมอะไรต่างๆ
ครับ โอ้โหดู
เพราะว่าแหมพูดถึงขาเนี่ยก็มีความสำคัญอย่างยิ่งนะคะสำหรับนักเตะด้วยนะ
ไม่น่าเกิดขึ้น ครับ
ส่งกำลังใจให้กับคุณธีราทรด้วยนะคะ
ครับ